Suck it up with a smile. You're never gonna know how it feels till you try. Everybody look at Hollywood, doing it, doing it, doing it good. Suck it up, suck it up, suck it up, suck it up.
ปัดโถยวันนี้มันวันซวยอะไรวะ เบอร์ประกันอยู่ไหนวะ อยู่ไหน ไหน ใครชนกูเมื่อกี้ มึงอยู่ไหน รถผม รถผม ใครชนรถผม ใคร พี่ชนรถผมเหรอ เฮ้ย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 มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย มึงชนรถกูแล้วมึงจะมาว่ากูอีกเหรอ พี่จะบ้าเหรอ หลักฐานก็มีอยู่คาตา นี่อย่าบอกนะว่ามึงจะชนแล้วหนีอ่ะ เปล่าครับคือว่าผมตามแท็กซี่อยู่อ่ะ ผมตามแท็กซี่ ไหน คันไหนป้ายทะเบียนอะไรแท็กซี่ไหน 489/14 ถนนเพชรราช ซอยราชรถนะพี่ นี่มึงตลกกับกูเหรอฮะ มึงตลกกับกูเหรอ มึงเห็นไหมนี่อะไรเนี่ยฮะ มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมนี่อะไร กูเห็นมึงเป็นเด็กนะเนี่ย เดี๋ยวกูโทรหาประกันแป๊บ เฮ้ยพี่ไม่เอา อย่าเรียกประกัน ไม่ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมึงทำกูตกใจไอ้อ้วน มึงมานี่เลย มาดูความเสียหายของกูเนี่ยว่ามึงทำอะไรกับรถกู มึงชนรถกู แต่พี่เมื่อกี้มัน นี่มึงยังไม่ยอมรับอีกเหรอไอ้ นี่มึงเห็นไหม รถกู กูสาแต่งมาอย่างสวย เนี่ย กูไปขโมยเจ็ตมาจากค่ายทหารเลย เพื่อมาแต่งรถกูเนี่ย แล้วมึงทำยังไง รถกูศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย รู้แล้วมึงต้องทำยังไง มึงต้องกราบรถกูแล้วแหละ มึงต้องกราบรถกู กราบรถกู แต่พี่ไม่ฟังผมเลยอะ เงียบปากไปน้อง เนี่ยดูจากเมื่อกี้นี้นะ ตรงไฟแดงตรงนู้น พี่ขับมาใช่ไหม พี่ขับมาอยู่ดีๆเลย พี่ขับชิดซ้ายตามกฎจราจรเลย แล้วน้องมาอะไรเนี่ย มาชนพี่เนี่ย ชนซะเละเลย แต่พี่เมื่อกี้พี่ขับชิดขวานะ ผมจำได้ แล้วพี่ก็เป็นคนชนผมด้วย อย่ามาเถียงอะไรน้ำขุ่นๆเลยน้อง มันไม่ได้ผลหรอก เนี่ยรถพี่อ่ะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้น แล้วน้องก็มาตรงนั้น ตรงนี้ แล้วก็ชนตุ้มตามป้ามปุ้ม แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ตกใจมากแล้วพี่ก็ เสียงอะไรวะ เฮ้ยว่าไงพวกใจเย็นๆค่อยๆคุยมึงหุบปากไปเลยดีเจ อ๋อแล้วก็ต่อจากเมื่อกี้มาจากตรงนู้น โถ่เอ้ยคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้ เห็นใจผมด้วยเถอะครับ แล้วน้องจะเอายังไง สรุปจะเอายังไงจะกราบรถพี่ไหม โอ้ยพี่ไม่มีเหตุผลเลยผมขี้เกียจเถียงแล้วผมไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มึงจะชนแล้วหนีเหรอ กูขอถามหน่อยที่ให้ดูเมื่อกี้
โหพี่
ที่ให้ดูเมื่อกี้อ่ะเท่าไหร่
โหพี
มัน่เท่าไหร่ เฮ้ยมึงอย่าหนีดิ มึงจะชนแล้วหนีเหรอฮะมึงจะชนแล้วหนีเหรอ
โหพี่ โหพี่
มึงโหพี่เหรอฮะมึงโหพี่เหรอ โอ้พี่ผมไม่อยากจะใช้กำลังเลยจะจ่ายรถกูไหมฮะมึงจะจ่ายไหมมึงจะจ่ายค่ารถกูไหมจ่ายไหม จ่ายไหมฮะเอาไปมึงเอาไป อีกดอก นี่ มึงจะจ่ายไหมฮะ มึงอย่ามาสำออยมึงตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ดูรถมึงไว้มึงดูรถมึงไว้ โอ้โอ้โอ้ มึงดูรถมึงไว้มึงดูรถมึงดูรถมึงกูบอกให้กราบไม่กราบบอกให้กราบไงกราบ ไม่กราบไม่กราบก็ต้องโดนอย่างนี้เอาไปอีกดอก เผาแม่งเลยเผาแม่งจำไว้กูบอกให้กราบก็ต้องกราบรถกูอะศักดิ์สิทธิ์บอกแล้วว่าเครื่องบินลำเนี่ยกว่ากูจะไปขโมยมาได้เนี่ย มึงโดนเผาซะมึงโดนเผาซะรถมึงสวยนักเหรอฮะ รถมึงดีนักเหรอฮะ มึงสู้รถกูไม่ได้หรอก มึง <laughs> บอกแล้วไงนี่แหละโทษฐาน รถไฟไหม้เป็นไงล่ะบอกให้กราบไม่ ฮะประกันมาแล้วเหรอประกันมาเหรอฮะ เอาเหรอประกันกูบอกให้มาช่วยกู โทรมาช่วยกูบอกให้โทรโอ้โอ้ โทรมาช่วยกูฮะช่วยกูไม่ใช่ช่วยมันมึง <laughs> สะใจ ครับทำไม เอา <laughs> ประกันมึงทำไมรถมึงไม่เป็นอะไรเลยวะฮะทำไม เอาไงกับรถมันดีวะทำไมรถไม่เป็นไรเลย รถมึงดีเหรอรถมึงดีเหรอมึง เจอนี่เป็นไงฮะ ยังจะนิ่งอีกเหรอฮะรถมึงเนี่ยฮะ รถมึงดีนักเหรอนี่ รถไม่เป็นไรเลย จัดเต็มเต็ม ไม่เป็นไรเลย What the fuck รถมึงเกิดมาเพื่อ การนี้หรือไง ถอยไปดิถอยไปดิ ระเบิดไปซะ ไอ้รถกระจอกอย่างเงี้ย ทำไมมันไม่เป็นไรวะ หรือว่ารถคันนี้หรือว่ารถคันนี้ โอ้ไม่ รถคันนี้ ใช่เลยฉันหามาตั้งนานแล้วรถคันนี้แหละ รถคู่ใจของฉันกูขอแล้วนะไอ้เด็กอ้วน ไปแล้วกูไปแล้วกูขอแล้วกันรถไหนๆรถกูก็เน่าแล้ว มา กูไปแล้วโชคดี
Everybody look at Hollywood, doing it, doing it, doing it good. Suck it up, suck it up, suck it up, suck it up.
เฮ้ยวันนี้อากาศดีจริงๆได้ไหมครับ ใครมันชนรถกูวะ มึงรู้ไหมว่าไฟท้ายมันเท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ มึงมากราบรถกู